แล้วครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนี่ต้องบอกว่าแหมถ้าฟังแล้วถึงกับสะเทือนใจเลยนะครับเมื่อเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยสุดจะทนครับเมื่อเด็กนักเรียนช่างเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งนะในผู้เช่าเนี่ยได้พาเพื่อนๆเนี่ยจำนวนสัก หกถึงเจ็ด คนเนี่ยมามั่วสุมนะครับมีการเสพกัญชาแล้วก็ดื่มน้ำกระท่อมนะครับทุกวันเลยในตอนพักเที่ยงนะครับจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบพร้อมกับควบคุมตัวนะครับไปทำประวัตินะครับแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านพันตำรวจเอกนะครับสิทธิศักดิ์นะครับพรมนะครับไพวันนะครับ เอ่อพรมนะครับหมื่นวัยครับผู้กำกับของสภ.พิมานนะครับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยได้รับแจ้งว่าอย่างนี้ครับว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยหลายคนเลยนะครับมามั่วสุมอยู่ในบ้านเช่านะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านนะครับเขาเรียกว่าบ้านสวยนะครับในตำบลนะครับในเมืองอำเภอพิมานจังหวัดนครราชสีมาจึงได้สั่งการให้ทางด้านนะครับนะร้อยตำรวจเอกนะครับพิเชษเนี่ยนะรองสารวัตรฝ่ายปราบปรามของสภ.พิมานนะครับ นะเข้าพี่เออพิมายนะครับโทษทีนะครับพิมายสภ.พิมายเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็ไปพบกับนะครับกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ยประมาณสักเจ็ดคนเป็นนักเรียนนะครับของวิทยาลัยเทคนิคนะครับนะพิมานนะพิมายนะครับแล้วก็แม่กำลังต้องบอกท่านผู้ชมครับกำลังนั่งทั้งดื่มน้ำกระท่อมแล้วก็สูบกัญชาอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเช่านะครับในช่วงเวลาเที่ยงนั่นเองพักเที่ยงแม่เอาเวลาแบบนี้นะครับแล้วก็ยังพบนะครับอุปกรณ์เนี่ยสูบกัญชามีนะครับทั้งมีดนะครับหนึ่งเล่มเขียงหนึ่งอันไฟแช็กสองอันนะครับรวมทั้งยังมีกัญชาเนี่ยอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ยสี่ถุงนะครับกับกัญชาที่ซ่อนไว้นะครับแม่บางส่วนเนี่ยซุกซ่อนด้วยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวนักเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมาที่สภ.นะครับเพื่อทำประวัติและก็จะแจ้งให้ครูผู้ปกครองนะครับฝ่ายปกครองเนี่ยรับทราบและก็จะเชิญนะครับผู้ปกครองของเด็กเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยพร้อมกับนะครับแหมการสูบกัญชาหรือการดื่มน้ำใบกระท่อมเนี่ยมันไม่ผิดหรอกครับน้องๆจะบอกให้นะอาจจะพูดจริงๆถ้าพูดจริงๆก็อายุก็เท่าๆกับลูกๆสาวผมเนี่ยแหละครับนะหากดื่มหรือว่าสูบน้ำกระท่อมแล้วไปขับขี่ยานพาหนะเนี่ยก็จะถือว่ามีความผิดนะครับสามารถที่จะดำเนินคดีได้เพราะว่าเนื่องจากนะครับกัญชาและน้ำกระท่อมเนี่ยนะต้องบอกว่าแม่มันเปิดเสรีแล้วนะครับก็สามารถที่จะเสพหรือสูบได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาไปขับขี่นะครับยานพาหนะเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีนั่นเองนะครับจากการสอบถามนะครับนางสิริรัตน์นะครับอาอายุเนี่ยหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยเปิดบ้านเช่านะครับแล้วก็สังเกตเห็นว่านักเรียนหนึ่งใน ที่มาเช่าบ้านเนี่ยนะครับเมื่อเวลาช่วงพักเที่ยงเนี่ยมักจะพาเพื่อนนะครับมามั่วสุมกันทุกวันเลยตนเองเนี่ยก็แหมหลายครั้งหลายคราวนะครับบอกเตือนไปก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ว่านักเรียนเหล่านี้ไม่เคยเชื่อฟังเลยแถมยังทิ้งขยะเนี่ยไว้ให้ตนเองเนี่ยเก็บเป็นประจำด้วยนะครับตนเองก็ทนไม่ไหวครับจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็รับตัวไปตักเตือนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับเมื่อเด็กนักเรียนนะครับแม่มารวมกลุ่มกันแบบนี้แล้วก็มาเช่าบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็มามั่วสุมกันและใช้เวลาในช่วงพักเที่ยงแทนที่จะเอาเวลาแบบนี้ไปทบทวนตำรับตำราหรือว่านะครับในการที่จะออกกำลังกายดีกว่าแต่ว่าแม่เด็กเยาวชนเหล่านี้นะครับก็กลับมามั่วสุมและก็มาทั้งสูบนะครับและทั้งดื่มกันเลยทีเดียวนี่ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าของบ้านเช่าด้วยนะครับที่แจ้งเบาะแสและให้ตำรวจเนี่ยเข้าทำการนะครับควบคุมตัวและก็นำไปที่สภ.เพื่อจะรอนะครับครูฝ่ายปกครองและก็ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยมารับทราบแล้วก็จะทำประวัติทุกคนไว้นะครับก่อนที่จะมีการว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับนี่ถ้าเกิดออกไปแล้วแหมพอเมาได้ที่บางทีมันก็ไปหาเรื่องเขานะครับแล้วก็เราก็รู้นะครับว่าเวลาทั้งสูบทั้งดื่มน้ำกระท่อมเนี่ยมันก็จะทำให้อาการเพี้ยนเพี้ยนมันเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเอ๊ะถ้ากินแล้วดื่มแล้วมันขยันขันแข็งน้องเอ้ยถ้าขยันขันแข็งแบบนี้พี่บอกตรงๆนะลูกเอ้ยหลานเอ้ยอ่ะไปออกกำลังกายหรือว่าทบทวนตำรับตำราที่อาจารย์ครูบาอาจารย์เขาสอนในวิทยาลัยดีกว่าดีกว่าจะมามั่วสุมกันแบบนี้นะครับก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับแม่พอมันเปิดเสรีเข้าพวกนี้ก็เอาช่องแบบนี้ครับมาดำเนินการด้วยการทั้งดื่มและก็ทั้งสูบกันด้วยนะครับนี่ก็ถือว่า โอ้ย แม่หนักใจจริงๆครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ป่ะ
บ้านฉัน
เนี่ย
จ้ะ
ใครเป็นคนเช่าเนี่ย
มีมีนักเรียนเทคนิคห้องนึงแล้วก็มีอาจารย์เทคนิคสองห้อง แล้วก็มีไอ้ที่ว่าคนทำงานเทศบาลสองห้อง
อืม อืม
ที่ว่าเขามาเป็นนิติกรน่ะเป็นพวกกฎหมาย
ครับ เขามาแบบนี้บ่อยไหม
โอ้ยมาจนฉันขี้เกียจบอกเดี๋ยวแกเอ้ยมาถึงก็มาทิ้งขยะทิ้งเลยแล้วฉันก็ต้องขนขยะไปทิ้งมาทุกวันทุกวันมาเยอะมันก็มากินมาทิ้งนะ
อืม ครับ อ๋อ
ทุกวันเวลาฉันบอกมันก็จะขาฉันไง
ครับ อืม